สวัสดีครับ ผมเคนรักเท้า plus ครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันมานะครับว่า หลังจากข้อเท้าหักสัปดาห์แรกควรทำอย่างไร คลิปนี้นะครับ คุณหมอแดนนี่จะมาอธิบายนะครับว่า เมื่อข้อเท้าหักแล้วในสัปดาห์ที่ สอง เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นข้อแนะนำสำหรับผู้ที่มีภาวะข้อเท้าหักแบบปกตินะครับ ทั้งนี้แนะนำปรึกษาและฟังแนวทางปฏิบัติจากคุณหมอเจ้าของไข้ก่อนครับ
ครับสำหรับกระดูกข้อเท้าหักในสัปดาห์ที่สองนะครับ ความแข็งแรงของกระดูกส่วนที่หักตอนนี้ยังไม่มีหรือมีก็มีน้อยมากครับ สำหรับระยะของการสร้างของกระดูกตอนนี้เริ่มเป็นระยะที่เรียกว่า reparative phase คือการเริ่มมีการซ่อมแซม ซ่อมสร้างของกระดูกที่หักนะครับ สำหรับในระยะนี้การหมุนของข้อนั้นสามารถกระดิกหรือกระดกของกระดูกนิ้วเท้าหรือระหว่างนิ้วกับส่วนเท้าได้นะครับ และสามารถ งอหรือเหยียดเข่าได้นะครับ แต่ยังไม่สามารถที่จะจะหมุนหรือกระดกของข้อเท้าได้ครับสำหรับบางรายที่มีความไม่มั่นคงของกระดูกข้อเท้าสูงณช่วงนี้ ก็ยังไม่สามารถที่จะงอหรือเหยียดเข่าได้นะครับ ในส่วนของการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะแบ่งเป็นใหญ่ๆสองส่วนคือ หนึ่ง กระดูกมีความมั่นคงกับกระดูกมีความไม่มั่นคงนะครับสำหรับกระดูกที่มีความมั่นคง สามารถฝึกการเกร็งของน่องและแผ่นฝ่าเท้า หรือฝึกจิกของแผ่นฝ่าเท้าโดยที่อยู่กับที่หรือการฝึกเกร็งของแผ่นฝ่าเท้านั่นเองนะครับ ในส่วนของกระดูกที่ยังไม่มีความมั่นคง ยังไม่สามารถฝึกความแข็งแรงของกระดูกข้อเท้าหรือน่องหรือแผ่นฝ่าเท้าได้นะครับ ในช่วงนี้อาจจะฝึกการเกร็งของกระดูกต้นขาไปก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมและการลงน้ำหนักในช่วงนี้แนะนำการเดินหรือยืนแบบยังไม่ลงน้ำหนักนะครับ หรือ non weight bearing นะครับ ยกเว้นในบางกรณีที่มีความมั่นคงมาก อาจจะสามารถเดินแบบเท้าแตะหรือ toe touch ได้นะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่ครับ ส่วนถ้าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยและต้องการปรึกษาคุณหมอประจำเพจนะครับ สามารถแอดไลน์และฝากข้อความไว้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีแอดไลน์นะครับ ก็เพิ่มเพื่อน แล้วก็พิมพ์คำว่า at sign love foot ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ